สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนนะคะมาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ และวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนทำสูตรพิเศษนะคะ เพิ่มพลังเทอร์โบ เพิ่มประสิทธิภาพในการที่เราจะนำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวตัวนี้ไปใช้รดราดพืชผักค่ะ ต่ายได้เตรียมน้ำซาวข้าวเอาไว้แล้วนะคะ อยู่ในหม้อใบใหญ่ใบนี้นะคะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ก็มีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นสีน้ำตาลแบบที่ไม่ฟอกขาวแบบนี้นะคะทุกคน ตัวต่อมานะคะ ต่ายจะเพิ่มประสิทธิภาพโดยการใช้นมเปรี้ยวค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่านมเปรี้ยวแบบนี้เนี่ยมีจุลินทรีย์เยอะมากเป็นล้านล้านตัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จุลินทรีย์ ที่มีชีวิต แปดพัน ล้านตัวค่ะทุกคน ประโยชน์เขาเยอะมากๆนะคะ เราควรที่จะเอามาใช้ในการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวมากๆ แล้วตัวที่จะเพิ่มพลังเทอร์โบนะคะ ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนั่นเองค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่ล่ะค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ หาของก็หาได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะ ต่ายขอเริ่มที่การใส่ของแห้งนะคะ ก็คือน้ำตาลนั่นเอง มีของแห้งอยู่อย่างเดียว ก็คือน้ำตาลทรายนะคะ เปิดฝาแต่ละขวดไว้แล้ว น้ำตาลทรายค่ะ การทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่ได้หา วัสดุอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ ใช้แต่น้ำซาวข้าวแล้วก็น้ำตาลเพียงอย่างเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการหมักไว้ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ ตักน้ำตาลเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขวดละสามช้อนนะคะ ทำง่ายมากนะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ย แล้วประโยชน์เขานะคะทุกคนช่วยให้พืชผักมีใบเขียวแข็งแรงเร่งการเจริญเติบโตนะคะ เร่งการออกดอกออกผลด้วยนะคะ ประโยชน์เยอะค่ะ แล้วลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยด้วยนะ อ่าหมดพอดีแต่ใส่ไปเลย ประหยัดปุ๋ยได้เยอะเลยนะคะ แล้วเวลาใช้เราก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรนะ นอกจากจะเอาไปราดรดพืชผักแล้วนะคะ ทุกคนเรายังเอามาทำปุ๋ยหมักได้ด้วยนะคะ ทุกคนหมักปุ๋ยขี้วัวอย่างเงี้ย ประโยชน์ดีมากๆนะคะ เอาละค่ะ ต่อมาต่ายก็จะตักน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวตัวนี้ต่ายเก็บไว้สองวันเลย ทั้งมื้อเช้ามื้อเย็น มื้อเช้ามื้อเย็นสองวันนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนี้นะ ใครที่ไม่ได้เอาน้ำซาวข้าวมาทำจุลินทรีย์นะคะ ก็เอาไปราดรดพืชผักได้เลยค่ะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ย เอาไปรดพืชรดผัก รดแปลงได้เลยนะคะ ไม้ประดับอะไรก็รดได้เลยนะคะ อ่ะ จะใส่ไปประมาณนี้ ขวดสุดท้ายแล้วค่ะ ขวดที่ห้า ยกเลยแล้วกันนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ต่ายก็จะเติมน้ำซาวข้าวลงไปประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใช้นมเปรี้ยวนะ นมเปรี้ยวเปิดมาหนึ่งขวดนะคะ แต่จะเทไปทุกขวดเลย ห้าขวดเราก็แบ่งใส่ขวดละหนึ่งช้อนค่ะ ปรับกล้องนะคะ เพื่อนๆจะได้มองเห็น ขวดละหนึ่งช้อนนะคะ โดยประมาณเนาะ มีจุลินทรีย์เยอะค่ะ เพียบเลย ตัวต่อมาค่ะก็คือเครื่องดื่มชูกำลังค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ มาร่วม ในการทำน้ำหมักจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวครั้งนี้ค่ะ หนึ่งช้อนเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ หนึ่งช้อน เพิ่มพลังเทอร์โบค่ะตัวนี้นะคะ ช่วยทำให้พืชผักของเราแข็งแรงมีความสดชื่น แล้วก็เป็นการเติมวิตามินให้กับพืชผักเวลาที่เรานำขวดเหล่านี้ไปใช้งานด้วยนะคะ ผักใบเขียวสดชื่นชูตั้งค่ะ แล้วก็ถ้าเอาไปใช้กับพวกโหระพากระเพราอย่างเงี้ยนะคะ จะช่วยทำให้แตกใบได้ดีมากๆเลยนะคะ ทำให้โหระพาบ้าใบกระเพราบ้าใบนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ปิดฝานะคะ เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว โดยที่ไม่ได้ใช้นมเปรี้ยวไม่ได้ใช้ตัวเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย ใช้แต่น้ำตาลกับน้ำซาวข้าวเพียงสองอย่างเนี่ยนะคะ จะต้องทำการหมักไว้ ยี่สิบเอ็ด วันนะ หมักไว้ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ แล้วค่อยนำไปใช้ แต่ว่าครั้งนี้ต่ายใช้นมเปรี้ยวนะคะ ก็คือตัวขวดยาคูเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาร่วมในการหมักเนี่ย ก็จะใช้เวลาหมักเพียง เจ็ดถึงสิบสี่ วันเท่านั้นนะคะ ก็คือประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ถึง สอง สัปดาห์ ก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เจ็ด วันก็โอเคเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เขย่าค่ะ เขย่าให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้เลย ไม่ต้องตากแดดนะ หลายๆคนงงนะคะว่าเอ๊ะต้องเอาไปตากแดดหรือเปล่าไม่ต้องนะคะ ไม่ได้ทำตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ ถ้าตัวนั้นจะต้องเอาไปตากแดดนะคะ นอกนั้นไม่ต้องเอาตัวไหนไปตากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็ม น้ำซาวข้าวอะไรนะคะ ไม่ต้องตากแดดเลย ก็คือหมักไว้ เฉยๆเลย เปิดฝาเพื่อคลายแก๊สนะคะ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปิด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ สูตรเพิ่มพลังเทอร์โบค่ะ ชุดนี้นะคะก็คือจะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่เราเอามาใช้ในการเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตเรียกได้ว่าครบจบในขวดเดียวเลยนะคะทุกคนเป็นสูตรที่โหประโยชน์หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นการทำให้พืชใบเขียวแก้ปัญหาโรคพืชต่างๆบำรุงดินนะคะแล้วก็เป็นสูตรที่ช่วยทำให้บ้าใบด้วยนะคะสำหรับการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวในครั้งนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ค่ะต่ายก็จะชวนทุกคนนะคะมาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะนี่ค่ะวันนี้ได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะมีตัวช่วยในการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนั่นก็คือนมเปรี้ยวของเรานั่นเองนะคะ